Line บน Android นะครับตอนนี้ออกอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ สามารถใช้งาน 2 อุปกรณ์ได้พร้อมกันแล้วนะครับคือจะมีมือถือกับแท็บเล็ต Android ก็สามารถใช้งาน Account เดียวกันได้ และทาง droidsans นะครับก็มาลองทดสอบดูแล้วครับ ทั้งท่ายากท่าง่ายดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้กี่รูปแบบนะครับ สรุปว่าเราสามารถใช้ Line ID เดียวกันนะครับได้พร้อมกันสูงสุด 1 2 3 4 4 อุปกรณ์ครับ สบายดีนะครับพัดดรอยแซนครับ Line นะครับบน Android ล่าสุดมีการประกาศอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดจาก Official ที่ญี่ปุ่นเลยก็คือเวอร์ชัน 15.3 โดยไฮไลท์ของเวอร์ชันนี้นะครับคือทำสิ่งที่แฟน Android เรียกร้องกันมานาน โอ้โห น่าจะเป็น 10 ปีได้ไหม กับการที่ทำให้ฝั่ง Android เนี่ยสามารถล็อกอินพร้อมกันได้ 2 อุปกรณ์สักทีหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใครใช้ iPhone ก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่า Line มันจะมีเวอร์ชันบน iOS กับบนแท็บเล็ตหรือบน iPad แต่ฝั่ง Android เนี่ยใช้อุปกรณ์เดียวมายาวนานหลายปี ซึ่งการมาของเวอร์ชัน 15.3 นะครับทำให้เราสามารถจะล็อกอิน Line นะครับบนอุปกรณ์ Android ได้พร้อมกัน 2 เครื่อง ตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะครับว่าตัวเครื่องรองเนี่ยต้องเป็นแท็บเล็ต Android หรือเปล่า ปรากฏว่าจากที่เราไปทดสอบมาตัว Account หรือว่าเครื่องรองเนี่ยสามารถจะเป็นมือถือก็ได้ หรือจะเป็นแท็บเล็ตก็ได้ครับไม่ได้จำกัดเอาไว้ และคราวนี้นะครับทำยังไงถึงสามารถใช้ Line ID เดียวกันได้พร้อมกันแบบ 4 อุปกรณ์เหมือนบนโต๊ะนี้ ซึ่งวิธีการทำนะครับก็ตามนี้ครับ เคสแรกครับ ถ้าคุณเป็นคนใช้ Android นะครับ มีอุปกรณ์ Android จะเป็นมือถือแท็บเล็ตก็ได้ 2 ชิ้นขึ้นไป มันสามารถใช้งานบนเครื่องหลักได้ 1 อุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นผมมี S25 Ultra เป็นเครื่องหลัก Account รองก็จะเป็นตัวอาจจะเป็น Xiaomi ก็ได้ มือถือ 2 อุปกรณ์พร้อมกันได้ถูกไหมครับ แล้วก็อาจต้องมีตัวเสริมคือต้องมี iPad เราสามารถใช้ตัวของ Line เวอร์ชันแท็บเล็ตบน iPad ได้เป็นอุปกรณ์ที่ 3 แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีคอมพิวเตอร์จะเป็น MacBook PC Windows อะไรก็ตามครับ ก็สามารถสแกน QR เข้าไปนะครับ เพิ่มเป็นอุปกรณ์ที่ 4 ได้ เท่านี้ครับ Line ID เดียวก็สามารถใช้งานได้ 1 2 3 4 4 อุปกรณ์ ท่าที่ 2 ถ้าคุณใช้ iPhone ร่วมกับ iPad แล้วจะมี Android อีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ก็คือตัว Account หลักอยู่บน iPhone แล้วก็ทำการสแกน QR ครับอุปกรณ์ Android จะเป็นมือถือหรือแท็บเล็ตก็ได้ ก็จะได้เป็น iPhone 1 เครื่อง Android 1 เครื่องนะครับ เครื่องที่ 3 คือ iPad Line for Tablet และเครื่องที่ 4 ก็จะเป็น Mac หรือว่า PC นั่นเองครับ นี่ไง ได้ 4 อุปกรณ์เหมือนกันแล้ว ผมว่าหลายคนเริ่มคิดเหมือนผมแล้วตรงนี้ว่า เฮ้ย ถ้ามีทั้ง iPhone มีทั้ง Android มันสามารถบวกเพิ่มไปเป็น 5 อุปกรณ์ 6 อุปกรณ์เลยได้หรือเปล่า อันนี้ทดสอบแล้วลองให้ เอ้ยไม่ใช่ ทาง droidsans ลองมาให้แล้วไม่สามารถทำได้นะครับ สาเหตุเพราะว่าคุณสามารถมี LINE อุปกรณ์หลักได้ 1 ชิ้น อุปกรณ์รองได้ 1 ชิ้นเท่านั้นครับ ชิ้นแรกเนี่ยคุณจะเป็น Android หรือจะเป็น iPhone ก็แล้วแต่ และตัวอุปกรณ์รองนะครับก็ต้องเป็นสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต Android เท่านั้นครับก็คือมีได้แค่ 2 อย่างนี้ ถ้ามีการไปสแกนอุปกรณ์รองเพิ่มเติมไอชิ้นนี้ก็จะโดนลบทิ้งหายไป ได้แค่ 2 ชิ้น แล้วก็มาพ่วงกับตัวของ Line for Tablet มาบน iPad แล้วก็ Line บน PC ก็ครบแล้วครับ สูงสุดได้ 4 อุปกรณ์ ยังไม่เจอท่าที่สามารถทำได้มากกว่านี้นะครับ แต่เชื่อว่าแค่ใช้ได้ 4 อุปกรณ์พร้อมกันแบบนี้นะครับ หลายๆคนก็น่าจะฟินมากขึ้นกับการที่โอ้ไม่ต้องมาคอยสลับเครื่องว่าเอ้ยไลน์มันอยู่เครื่องนู้นเครื่องนี้ แต่อันเนี้ยถึงเวลาออฟฟิศตามงานนะครับ หรือว่าคนที่บ้านทักแชททักอะไรมาทางไลน์นะ น่าจะหลบยากขึ้นแล้วแหละ เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 4 อุปกรณ์นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับบอกไว้ก่อนว่าตัวของ Line เวอร์ชัน 15.3 นั้นเพิ่งจะเปิดอัปเดตในทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ส่วนในไทยเนี่ยตอนที่เราอัดคลิปเนี่ยใน Play Store มันยังไม่มานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า Line เวอร์ชัน 15.3 มาเมื่อไหร่นะครับ คราวนี้แหละเราก็สามารถเข้าไปทำการล็อกอินที่เครื่องที่2นะครับ จะเป็นมือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็ได้ เสร็จแล้วก็ให้เลือกเป็น sub หรือว่าเป็นตัวเครื่องสำรองนะครับในการสแกน QR เข้าไป เพื่อทำการใช้เป็นอุปกรณ์ที่ 2 นะครับ นี่ก็เป็น trick นะครับกับการใช้งาน Line พร้อมกัน ID เดียวบน 4 อุปกรณ์ได้สูงสุดนะครับ ใครลองไปทำตามแล้วนะครับ ติดปัญหาอะไรตรงไหน คอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้ หรือถ้าเกิดว่าใครไปลองแล้ว เฮ้ย พี่มันมีท่าลับ เพิ่มได้อีกมากกว่านี้ ก็เม้นต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับเผื่อเพื่อนๆที่มาคอยคอมเมนต์มาคุยกันเนี่ยจะได้ trick ไปด้วย วันนี้ผมพัดกับเราทีมดรอยแซนนะครับ ลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 เอ้ยเกินไม่ได้ ได้แค่ 4